ฐานจิตจำนวนสิบรูปดังนี้ ท่านแรกขอกราบเรียนเชิญคุณวุฒิกรทองตัน ท่านที่สองขอกราบเรียนเชิญคุณบรรพตมณีศรี ท่านที่สามคุณธนพงษ์เยาวเรศ ท่านที่สี่ ท่านที่สี่คุณภูชิตฉายสวัย ท่านที่ห้าคุณมนตรีเรือนแก้ว ท่านที่หกคุณณัฐพงษ์ มัคคนันท์ เป็นทีมงานผู้สร้างพร้อมด้วยกับ ขอกราบเรียนเชิญคุณอนุชิตภูมิสาขาหรือคุณแม็กกาประจำหน้าพระเถรานุเถระพระเกจิคณาจารย์เลยนะครับขอกราบเรียนเชิญท่านที่มีรายนาม อีกหนึ่งท่านนะครับขอเรียนเชิญคุณแซค ชุมแพ นักร้องชื่อดัง นะ ผู้สร้างสรรค์ผลงาน มีทั้งเพลงที่ไพเราะมีทั้งเพลงที่